วัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะลองงานเออสอนวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าซื้อตัวจานสูงต่ำไปนะครับ เดี๋ยวผมลองงานให้ดูนะครับ วิธีการลูกค้าแบ่งเป็นโซนต่ำกับโซนสูง เอียงหน้าเอียงหลังนะครับ เอียงหน้าเอียงหลังยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู ไปโซนต่ำครับ นี่นะครับ ให้อยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ เอาให้อยู่กลุ่มนี้นะครับ เอียงต่ำลูกลอยๆครับ นี่ครับจะต่ำครับ เอียงสูงลอยๆครับ สูงหรือสิบเอ็ดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ผมจะเอียงมาด้านนี้ตลอดนะ จานผมไม่ได้ตรงๆนะ เอียงนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าต้องตั้งตั้งตัวหลักแล้วก็นี่นะครับ ให้ได้นะครับ แล้วลูกมันจะไปสูงเนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สามเปิดจะสูงหมดนะครับ ต้องตั้งตั้งหลักให้ได้ครับ นี่นะครับ พอไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เอียงครับ ใช้เอียงนี่นะครับ ต้องตั้งหลักให้ได้ก่อน วิธีการนะครับ เนี่ย ต่ำนะครับ ต่ำนะครับ สิบเอ็ดครับ ต่ำนะครับ ต่ำนะครับ เห็นไหมครับ คือเพียงแค่เราขยับเข้าโซนนะครับ แล้วเราก็เขย่านะครับ เขย่าตามที่ เอ่อ โซนที่เราต้องการนะครับ ว่า เฮ้ย ขยับโซนต่ำ แต่ว่าเราต้องได้น้ำหนักมือนะครับ นี่นะครับ อันนี้พอไปโซน เราต้องเขย่าให้ได้น้ำหนักมือของเรา ปุ๊บ นี่ครับ จะเป็นต่ำนะครับ ต่อไปครับ นี่นะครับ น้ำหนักมือเราได้นะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะเป็นต่ำ ถ้าอยากได้สูง เอียงมาฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ลูกจะอยู่โซนนี้ หรือ นี่นะครับ ให้อยู่หมุนจาน มีสองวิธี ขยับลูกมา หรือว่าหมุนจานให้อยู่ในโซนนะครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็เขย่า เนี่ยลอยๆครับ ขยับให้อยู่โซน เนี่ยลอยๆ ก็จะเป็นสูงตลอด